อายุหลายแล้วอยากใช้หยังก็ปล่อยเลาโลดเป็นหยัง แต่อย่าปอกน้ำแล้วอีเสียตรงเวลาคนมายืมเงินเรานะไปเอาให้เขา ใจอ่อน
บ่
เศร้าแล้วก็
เศร้าแล้วเป็นน้ำตาล
หือ
กาแฟมันมีน้ำตาลหลายมีไขมันอะ
กาแฟดำเด้
กาแฟดำกินบ่เป็นไงมันขมไง
โอ้ บ่เป็นหน่อยหนึ่ง
สุดจ้า วันนี้เรามาเส้น เพชรบูรณ์หล่มสัก นี่จะเข้าเขตเมืองเลยนี่อำเภอด่านซ้าย ถ้ามาทางเนี้ย ไม่มีรถแต่เขาเยอะโค้งเยอะเพื่อนๆ ปกติเราไม่ได้ใช้เส้นนี้หรอกเพื่อนๆเห็นวิวไหม โอ้วิวสวยมากเลยเห็นภูเขาไหม โอ้ อันนี้เมษานะเนี่ยเย็นสบายมากเลย ภูเขาข้างหน้านู่น สองข้างทางมีแต่ป่ารกทึบอันนี้ขนาดเมษาหน้าแล้ง อุดมสมบูรณ์มากเลยเพื่อนๆ อันนี้คือเขตอำเภอด่านซ้ายแล้วก็จะเข้าอำเภอภูเรือแล้วก็เข้าสู่ตัวอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย มาเส้นเพชรบูรณ์หล่มสัก ลพบุรีเพชรบูรณ์หล่มสักด่านซ้ายภูเรือเมืองเลย ให้เพื่อนๆดูวิวนะคะขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ทางคดโค้งอ่ะ นู่นโอ้โห อุ้ย นี่ดีจังเลย ถ้าช่วงรถติดๆไม่อยากใช้เส้นหลักก็มาเส้นนี้ นั่งรถเมื่อยเหนื่อยไหมหน่อย
ไม่
เวียนหัวไหม
บ่
เขตห้ามแซง โอ้มีเมฆหมอกด้วยอ๋อ ทางคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขานะเพื่อนๆ หูอื้อเอา อุ้ยหน่อยดูภูเขาฝั่งนั้นถ่ายภูเขาเพื่อนๆดูด้วย ใครอยากมาเที่ยวเมืองเลยก็มานะเพื่อนๆขับรถง่าย ถ้าใครกลัวเขากลัวทางโค้งก็มันมีอีกทางหนึ่งทางรถทัวร์วิ่งอ่ะ โอ้ยเห็นเขาเห็นทางโค้งฝั่งนู้นไหมหน่อยมองเห็นถนนเลย นี่ มองเห็นถนนอีกฝั่งเลยค่ะเพื่อนๆ เส้นปกติมันก็มาทางชัยภูมิชุมแพเมืองเลย แต่นี้เรามาเส้นเขา ขึ้นเขาลงเขาห้ามแซงแต่มันก็ดีนะเพื่อนมีไหลทางอยู่ มีไหลทางแบบพอยังเบียดพอยังแอบกันได้อะไรเงี้ย ขึ้นเขาแล้วจ้าขึ้นเขาแล้วจ้า โอ้
มืดคือฝนจะตกเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปถึงภูเรือเดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลองจะใช้เกียร์ อันนี้เกียร์3เกียร์4ลองใช้เกียร์แมนนวลดู โตโยต้ายาริส AT เพื่อนๆ อุ้ยเห็นภูเขาฝั่งซ้ายไหมหน่อย มีป่าหน่อไม้ไร่เดี๋ยวเราจอดหาหน่อไม้ไร่กันเนาะ ดีวันนี้อากาศไม่ร้อน เออตั้งแต่เราขับมาเนี่ยไม่ค่อยมีคนตามหลังเรามาเลยเนาะ
อืม
เออเนี่ยไม่เห็นมีใครตามเรามาเลย
ขับโดดเดี่ยวเลย
อืม ห้ามแซงก็จริงแต่ว่าไม่มีใครแซงเพราะไม่มีใครตามมา อืมโอ้ป่าตรง ภูเขาตรงซ้ายมือแล้วเราจอดหาหน่อไม้ไล่กันเนาะเผื่อมี อืม
สมัยวัยรุ่นจำได้ทางเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ
อืม อันนี้ภู ด่านซ้ายจะเข้าภูเรือเพื่อนๆที่โค้งเยอะอย่างเงี้ย ตรงที่มาจากเพชรบูรณ์หล่มสักอะไรก็ไม่มีเขามีโค้งอย่างเงี้ยนะ มันจะมาเริ่มมีตรงด่านซ้ายเข้าภูเรือเนี่ยเยอะๆอืม สวยจัง เหมือนทางไปท่าลี่เลยเนาะอย่างนี้แหละ ให้เพื่อนๆดูวิวข้างทางยาวๆเลยค่ะ เบาได้เบาจ้าเบาได้เบาจ้า
บ่ทันฮอดอันศาลบ่
เออวัดสอนเราบอกเนี่ยเด้อ มันจะผ่านวัดที่เราสวยที่มันสวยๆด้วยนะเนี่ย ที่มันอยู่ภูเรือนะ เอ้ยทางโคตรโค้ง มันจะมีศาลปู่อยู่ที่นึงอะเนาะ เมืองเลยทำไร่กันเพื่อนๆ ไร่เลื่อนลอย ก็คือแล้วแต่จะปลูกอะไรปลูกข้าวโพดปลูกงา ปลูกมันอะไรเงี้ย นู่นภูเขา
ส่วนมากปลูกหยัง
ส่วนมากปลูกยางพารา คราวนี้ราคามันตก ส่วนมากปลูกยางพาราถ้าใครไม่ปลูกยางพาราก็จะทำไร่เลื่อนลอยกัน วัดพระองค์ใหญ่วัดอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆดูวิว แล้วก็ป่าหน่อไม้ไร่ ขึ้นเขาลงเขาดูวิว ยาฮู
รถน้อยมาก รถวิ่งสวนทีละคัน
ผู้โดยสารบอกว่าถ้าขับเร็วกว่านี้คงเมาไปแล้ว อันนี้ก็จะเมาแล้วนะเนี่ย อย่าบอกนะเว้ยว่าจอดถ่ายรูป
อืม เปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้าถึงตรงที่มีศาลก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
อืม
ถ้าใกล้ศาลก็แสดงว่าใกล้บ้านเราแล้วใช่ไหม
แม่น
เราไม่ต้องผ่านวัดอันสวยเหรอ
ศาลภูสวรรค์น่ะ
เออตรงภูสวรรค์ก็สวยอีกที่หนึ่ง
บ่ คนละทางกัน
ทางเดียวกันทางไปภูเรือไง วัดสวยน่ะ นี่ฝั่งซ้ายมือเป็นยางพารา
เมาแล้วตอนเนี้ย
ผู้โดยสารบอกเมา
ถ้าคนบ่ชินทางนะ โอ้ยตาย เอารถแถมโค้งอีก ตกเหวลงเลย
อืม เออนี่ไงหน่อย ใช่ไหม นี่ไงมันเห็นโค้งฝั่งนั้นอยู่ น่าใกล้จะถึงปู่แล้ว
อันนี้ก็ตาย้านเนี่ยนะบ่มีที่กั้น เกิดเจิดมานั้นตก กั้นได้ก็บ่อยู่ดอกคันคนไม่ลงไปนะ
ถ้าตอนกลางคืนน่ากลัวนะเนี่ยเพราะว่า มันไม่มีไฟ
บ่มีหม้องกั้นพร้อม
ไม่มีที่กั้นด้วยไม่มีไฟด้วย โอ้โหคันนั้นนะไฟเข้าเลนนั้นเลยหน่อยเห็นไหม
เอ้า โค้งนี่ก็บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
เข้าโค้งหักศอกกันเนี่ย แต่ถ้ารถสวนมานะตาย
อืม
โอ้ก็แสดงว่าชินทางเติบเดะน่ะขี่เร็วปานนั้นน่ะ
ฮั่นเหรอ เราแค่ห้ามแซงอ่ะ
คิดเบิ่งเอา
อืม
สงสัยชินทางแล้วแหละ
ฮั่นเหรอไปดองดงวะ
เขา รู้แล้วว่าเส้นไหนโค้งไหนโค้งไหน
โอ้เขารู้ว่าซาดโค้งไหนซาดโค้งไหนแล้วเนาะ
แม่น
เราไม่ค่อยมาทางนี้อ่ะ อืม ถ่ายเพื่อนดูหน่อยซ้ายมือเพื่อนเพื่อนเห็นผีตาโขนไหม นี่ เลี้ยวขวาไปภูเรือเลี้ยวซ้ายไปอำเภอด่านซ้าย นี่มุ่งหน้าสู่ อำเภอเมืองเลย ภูเรือวิว โค้งลึกโค้งยาว8 กิโลเมตร อันนี้บ้านป่าภูสวรรค์ เมื่อก่อนมันรถมันชอบตกอะเนาะเขาก็เลยเอาปูนมากั้น โค้งยาว8 กิโลโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมหน่อย
บ่แน่ใจนาเราวะ
นาเราโค้งสุดท้ายเหรอ
อืม ผู้ใดนับบ่รู้ว่าได้200โค้ง
200 โค้งเหรอเขาบอกใช้เกียร์ต่ำ
ลงแล้ว
เขาบอกใช้เกียร์ต่ำแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใช้แมนนวล
ให้มันอันนี้เองบ่
ให้มันดึงให้มันกระชากเครื่องอะ เราจะได้ไม่ต้องเบรกบ่อยๆเดี๋ยวเบรกมันไหม้ ถ้ามันเร็วเกินเราก็ ลดเกียร์3เกียร์4ลงรถมันก็จะกระชาก ขนาดเรามาไม่เร็วนะเอารถเกือบไม่อยู่เนาะแต่ละโค้ง8 กิโลอ่ะ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว เลย27 กิโล
อืมเป็นยังไง
สี่แกสี่แล้ว อุ้ยหน่อย
นี่ละมั้งนี่ละมั้งนะ
หน่อยเห็นทางตรงนั้นไหมทางฝั่งนั้นอะ มองเห็นทางอีกฝั่งหนึ่งเลยเพื่อนๆ อันนี้เรียกว่าโค้งบ้านป่าภูสวรรค์มั้ง โค้งบ้านภูสวรรค์
เราไปถ่ายฝั่งนั้นบ้าง โอ้เขาชัดๆเลยถนนอยู่บนเขาชัดๆเลยนู่น
เออถนนอยู่บนเขาอะเพื่อนๆ
นู่นนะนู่นข้างบนนั่นนะเขา
ถนนตัดผ่านเขาตัดผ่านเขาเป็นลูกเลยอะ ถนนนะผ่าเขามาเลย เนี่ยขาเข้าเมืองมันก็จะเป็นลงเขาอย่างเดียว ลงอย่างเดียวถ้าขาขึ้นมามันก็จะขึ้นอย่างเดียวลึกๆเลย8 กิโล
นี่ นี่ คือบ่เห็นแต่
นี่ปู
ภูสวรรค์ เขาคือส่งง่ายในรถนะ
ร้อนเลยเนาะ เรากินจนร้อนเลยเนาะ